รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รัฐบาลกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานให้ความสำคัญกับการศึกษาพิเศษเป็นอย่างยิ่ง เห็นได้จากการมีสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษเพื่อดูแลและจัดการศึกษาให้กับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เด็กพิการและเด็กด้อยโอกาส โดยเฉพาะเพื่อให้เด็กกลุ่มนี้มีความพร้อมสามารถดำรงชีพได้อย่างเด็กปกติทั่วไปโดยมีศูนย์การศึกษาพิเศษ โรงเรียนเฉพาะความพิการ และกลุ่มโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ที่จะทำหน้าที่ดูแลเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ และเด็กพิการเฉพาะด้าน แล้ววันนี้เราก็มาที่จังหวัดเชียงใหม่ มาอยู่ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นศูนย์ผลิตสื่ออักษรเบรลให้กับโรงเรียนสอนคนตาบอดทั่วประเทศ จะเป็นอย่างไรนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ
การจัดการเรียนการสอนของเด็กที่มีความบกพร่องทางการเห็นหรือว่าเด็กตาบอดนะครับเราเน้นเรื่องของการให้โอกาสทางการศึกษาสำหรับเด็กกลุ่มนี้นะครับเพราะฉะนั้นการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนเนี่ยจะมีสามรูปแบบก็คือรูปแบบที่หนึ่งก็คือจัดภายในโรงเรียนนะครับตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สามในลักษณะสองกลุ่มการเรียนนะครับคือกลุ่มการเรียนที่หนึ่งเรียนหลักสูตรปกติกลุ่มที่สองก็คือนำหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานมาปรับให้สอดคล้องกับสภาพความพิการและก็บริบทของตัวผู้เรียนนะครับ รูปแบบที่สองส่งนักเรียนที่จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หกไปเรียนร่วมกับโรงเรียนปกติทั่วไปรูปแบบที่สามก็คือจัดให้นักเรียนกลุ่มที่เข้ามาในระบบการศึกษาช้าเนี่ยไปเรียนเรื่องของงานอาชีพนะครับที่ศูนย์ฝึกอาชีพที่สันทรายแล้วก็เน้นเรื่องของการเรียนการศึกษานอกระบบนี่คือสามรูปแบบที่เราจัด ในการจัดการศึกษาของเด็กตาบอดเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของสื่อการเรียนการสอนซึ่งจะเป็นเหมือนกับสะพานเชื่อมให้เด็กตาบอดเนี่ยเข้าไปถึงองค์ความรู้ต่างๆเพราะฉะนั้นเด็กตาบอดถ้ามีความผิดปกติเรื่องของตาอย่างเดียวเนี่ยถ้ามีสื่อการเรียนการสอนที่มีความพร้อมทุกอย่างเด็กสามารถเรียนรู้ได้เหมือนกับเด็กทั่วไปสามารถพัฒนาการเรียนรู้ได้ใกล้เคียงหรือว่าเท่ากับเด็กทั่วไปเว้นแต่ณเวลานี้เด็กที่เข้ามาสู่ระบบการศึกษาของเราเนี่ยมันจะมีเด็กกลุ่มที่นอกจากมีความบกพร่องทางการเห็นแล้วยังมีเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาซ้อนเข้ามาหรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินซ้อนเข้ามาอีกซึ่งเด็กกลุ่มนี้จะมีปัญหามีความยุ่งยากมากในการจัดการเรียนการสอนนะครับแต่โรงเรียนเราก็พยายามที่จะให้โอกาสแล้วก็พัฒนาเด็กกลุ่มนี้ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้มีคุณภาพเรื่องของด้านวิชาการเพราะฉะนั้นโรงเรียนเราจะมี ศูนย์ผลิตสื่อการเรียนการสอนสำหรับเด็กกลุ่มนี้ภายในโรงเรียนของเราเอง ไม่ว่าหนังสือการเรียนการสอนที่เป็นหนังสือสื่อเรียนการสอนที่เป็นโสตทัศนูปกรณ์ หรือว่าสื่อรูปภาพอะไรต่างๆสำหรับที่จะให้เด็กสามารถที่จะเข้าไปถึงองค์ความรู้ต่างๆได้ในกลุ่มแต่ละกลุ่มสาระวิชาครับ
การผลิตหนังสือสำหรับคนตาบอดนะคะ สามารถผลิตได้หลากหลายวิธีการอันดับแรกเลยเราจะต้องเอาหนังสืออักษรปกติมาพิจารณาก่อนว่าเราจะใช้อะไรวิธีการใดในการผลิต เริ่มต้นด้วยการผลิตด้วย slate กับ stylus ซึ่งการผลิตด้วยการเขียนนี้มันจะช้านะคะทำให้สื่อผลิตได้ไม่ทันกับความต้องการของผู้เรียนนะคะ เราจึงมีวิธีการพิมพ์ด้วยเครื่องเบรลเลอร์หรือเครื่องพิมพ์ดีดอักษรเบรลซึ่งจะทำให้การพิมพ์ผลิตสื่อได้เร็วขึ้น ปัจจุบันนี้มีนวัตกรรมมีเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ทำให้การผลิตสื่อรวดเร็วทันต่อความต้องการของนักเรียนคือเราใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการผลิตสื่อนะคะ หลังจากที่เราพิมพ์เป็นอักษรเบรลแล้วเราก็จะส่งไฟล์ที่พิมพ์เสร็จแล้วไปตรวจสอบความถูกต้องด้วยเครื่อง Braille Display ซึ่งคนที่ตรวจสอบความถูกต้องจะต้องเป็นผู้พิการทางการเห็นนะคะ
หลังจากที่เราตรวจสอบความถูกต้องของการพิมพ์เสร็จแล้ว เราก็จะส่งไฟล์ที่ตรวจสอบแล้วไปพิมพ์
ด้วยเครื่อง Braille Printer ซึ่งสามารถพิมพ์ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็จำนวนได้ตามต้องการค่ะ
คุณผู้ชมคะ เราไม่สามารถเตรียมอนาคตให้กับเขาได้ แต่เราสามารถเตรียมเขาเข้าสู่อนาคตได้ วันนี้หมดเวลาของเราแล้วค่ะ แล้วเจอกันครั้งหน้าจะเป็นที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามกับมองมุมใหม่ Five Focus นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ